สวัสดีค่ะ วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ บทที่สอง วัฏจักรชีวิตของสัตว์ค่ะ อ่า หากวัฏจักรชีวิตของสัตว์มีระยะใดระยะหนึ่งถูกทำลายไป จะส่งผลต่อสัตว์อย่างไรบ้าง อ่า คิดว่าถ้าสัตว์เนี่ย อ่า สมมุติว่า ไก่เนาะ ไก่ออกลูกเป็นไข่ใช่ไหม อ่ะ ถ้ามันขาดวัฏจักร หนึ่งระยะไปเป็นยังไง มันจะออกมาเป็นตัวได้ไหมนักเรียนคิดว่า อ่ะ วัฏจักรของสัตว์นะคะ คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของสัตว์ตั้งแต่แรกเกิดจนพัฒนาไปเป็นระยะตัวเต็มวัย สามารถสืบพันธุ์ออกลูกหลานได้ และจะเกิดการหมุนเวียนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ วัฏจักรชีวิตของสัตว์แบ่งเป็นสองแบบค่ะ หนึ่ง วัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นไข่ อะไรบ้างที่ออกลูกเป็นไข่ เช่น จระเข้ เต่า ผีเสื้อ สอง วัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นตัว โลมา สุนัข และอะไร คนนะคะ คนก็ออกลูกเป็นตัวใช่ไหมคะ อ่ะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นไข่ อ่ะ เริ่มต้นจากอะไร เมื่อสัตว์ตัวเมียวางไข่ ตัวอ่อนจะฟักออกจากไข่ใช่ไหมคะ จากนั้นมันจะแบ่งเป็นกี่ระยะ สัตว์ออกลูกเป็นไข่มีสามระยะและสี่ระยะค่ะ อ่ะ เรามาดูสามระยะก่อน ระยะที่หนึ่งคือออกเป็นไข่ จากนั้นเป็นตัวอะไร ตัวอ่อนนะคะ และระยะที่สามคือตัวเต็มวัยนั่นเองค่ะ อันนี้คือสามระยะ ทีนี้มาดูสี่ระยะ สี่ระยะหนึ่งเลยคืออะไร เป็นไข่ก่อน เป็นไข่จากนั้นอะไร เป็นตัวอ่อน เป็นดักแด้ อ่า คุ้นๆไหมอะไรเอ่ยที่เป็นดักแด้นะคะ และเป็นตัวเต็มวัยค่ะ ทีนี้เรามาดูว่าสัตว์อะไรบ้างที่มีสามระยะและสี่ระยะนะคะ อ่า ไปดูที่สามระยะก่อน อ่า ทำไมระยะแรกคือมันต้องเป็นไข่ ไข่คือระยะที่เซลล์สืบพันธุ์เพศเมียเนี่ยคือเซลล์ไข่เนี่ยได้รับการปฏิสนธิกับเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้หรืออสุจิ พอเป็นไข่จากนั้นไปเป็นตัวอ่อน ตัวอ่อนก็คือระยะที่ลูกสัตว์ฟักออกจากไข่ไปเป็นตัวอ่อนนั่นเองค่ะ และไปเป็นตัวเต็มวัย ตัวเต็มวัยก็คือระยะที่ลูกสัตว์เจริญเติบโตเต็มวัยพร้อมที่จะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์ได้นั่นเอง สามระยะคือเลยอะไรมีไข่ก็คือวัฏจักรชีวิตของไก่นั่นเองค่ะ ตอนแรกคือไข่ไก่ใช่ไหม ไข่ไก่จากนั้นไปเป็นตัวอ่อนหรือลูกเจี๊ยบนั่นเองค่ะ ลูกเจี๊ยบจากนั้นก็ไปเป็นอะไร อ่า ออกจากไข่มากลายเป็นไก่ตัวเต็มวัย ตัวเต็มวัยพร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้วสืบพันธุ์แล้วก็กลายเป็นอะไรอีก ไปมีไข่ไก่เหมือนเดิมนะคะ ก็ทำไมเราถึงเรียกว่าวัฏจักรนี่แหละ ก็คือการดำรงชีวิตเขาจะวนอยู่แบบนี้นะคะ อ่า มาดูเต่า เต่าเป็นไข่เต่าก่อนใช่ไหม จากนั้นไปเป็นตัวอะไร ไปเป็นตัวอ่อนนะคะ ไข่ตัวอ่อนก็คือแตกออกจากไข่แล้วไปเป็นตัวอ่อน แล้วก็ตัวเต็มวัยพร้อมที่จะแหวกว่ายน้ำนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะอะไร สืบพันธุ์ผสมพันธุ์นั่นเองค่ะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นไข่สี่ระยะ อ่ะสิ่งแรกเลยเขาจะเป็นไข่เหมือนกันเลยค่ะเป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียผสมกับปฏิสนธิกับเพศผู้ก็คืออสุจินี่แหละจากนั้นไปเป็นตัวอ่อนนะคะก็คือ ระยะที่ลูกสัตว์ฟักออกจากไข่ไปเป็นตัวอ่อนดักแด้นะคะระยะที่สามตัวอ่อนระยะสุดท้ายของสัตว์ที่รอการลอกคราบเพื่อเจริญเติบโตไปเป็นตัวเต็มวัยอย่างสมบูรณ์ และระยะที่สี่นะคะก็คือ ตัวเต็มวัยนะคะ เป็นระยะสุดท้ายนะคะที่เจริญเติบโตพร้อมที่จะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์ได้ อันนี้ก็คือว่าเพิ่มมาอะไรเพิ่มระยะดักแด้นะคะก็คือมันจะต้องมีการลอกคราบก่อนเนาะอ่าวัฏจักรชีวิตของแมลงปอ แมลงปอจะเป็นไข่ก่อนใช่ไหมจากนั้นเขาจะเป็นตัวอ่อนนะคะแล้วก็ไปเป็นดักแด้ก่อนจะลอกคราบอ่ามันจะเริ่มมีปีกใช่ไหมมันลอกคราบก็จะมีปีกแล้วก็ตัวเต็มวัยนะคะพร้อมที่จะสืบพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์ต่อไปค่ะ อ่าแมลงวัน แมลงวันมีอะไรมีไข่ก่อนใช่ไหมมันที่จะไปวางไข่จากนั้นเป็นตัวอ่อนนะคะแล้วก็เป็นดักแด้เห็นไหมสังเกตไหมที่มันอยู่ตามอะไรอ่ะถ้าขวดน้ำปลาเราปิดฝาไม่ดีมันก็จะไปอยู่ปลาร้านะคะอย่างเช่นถ้าปิดฝาไม่ดีเนี่ยมันชอบหรือว่าถังขยะ นะคะที่มันสกปรกเนาะมันจะชอบไปอยู่ใช่ไหมคะ อ่าจากนั้นก็ไปเป็นแมลงวันตัวเต็มวัยแล้วก็สืบพันธุ์แล้วก็วนอยู่แบบนี้แหละค่ะก็คือวัฏจักรนั่นเอง อ่าแล้ววัฏจักรของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวล่ะ อ่าเมื่อสัตว์ตัวเมียตั้งท้องและถึงเวลาคลอดลูกเป็นตัวเนี่ยหรือตัวอ่อนเนี่ย การ และตัวอ่อนจะพัฒนาเป็นตัวเต็มวัยเนี่ยเราจะเรียกว่ามันมีแค่สองระยะนะคะ คือตัวอ่อนแล้วก็อะไรเลยตัวเต็มวัยเลยนะคะมีอะไรบ้างอ่า ดูก่อนนะคะอ่ะระยะที่หนึ่งตัวอ่อนคือระยะที่ลูกของสัตว์เมื่อคลอดออกจากท้องแม่จะมีลักษณะรูปร่างคล้ายคลึงกับพ่อแม่ แต่มีขนาดตัวเล็กกว่าอวัยวะต่างๆของร่างกายยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่ ระยะที่สองตัวเต็มวัยคือระยะที่ตัวอ่อนมีการเจริญเติบโตไปเป็นตัวเต็มวัยโดยมีหน้าตาเหมือนพ่อแม่และพร้อมที่จะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์ค่ะ วัฏจักรของม้าน้ำอ่าอ่าของม้านะคะไม่ใช่ม้าน้ำอ่าขอโทษค่ะม้านะคะม้าก็คือตัวอ่อนก่อนใช่ไหมออกมาเป็นเป็นอ่อนแล้วก็มันเป็นตัวเต็มวัยเลยก็คือแม่เขาจะคลอดออกมาเป็นตัวเลยนะคะ อ่าคนเป็นอะไรอ่าเป็นเบบีออกมาใช่ไหมคะเบบีตัวเล็กๆออกมาแต่ว่ามีอะไรมีอวัยวะครบเลยแต่ว่าเป็นตัวเล็กจากนั้นก็เป็นตัวเต็มวัยนะคะพร้อมที่จะสืบพันธุ์แล้วก็ มีลูกอีกเช่นเคยค่ะอ่ะตัวอย่างของการดูแลวัฏจักรชีวิตของสัตว์โดยไม่ทำให้วัฏจักรชีวิตของสัตว์เกิดการเปลี่ยนแปลง อันนี้คืออะไร อ่ะ ถ้า สังเกตไหมว่าบางช่วงทำไมปลาทูถึงแพง ถ้าเราจับสัตว์น้ำในช่วงที่มันวางไข่หรือขยายพันธุ์เนี่ย มันจะทำให้เป็นยังไง สัตว์ปะสัตว์น้ำจะลดลงนั่นเองค่ะ ดังนั้น การดูแลวัฏจักรหนึ่งไม่จับตัวอ่อนมาเป็นอาหาร ไม่จับสัตว์น้ำในฤดูวางไข่ และก็ไม่ล่าสัตว์เพื่อการกีฬาและการค้า ไม่ทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์นะคะ หากวัฏจักรชีวิตของสัตว์มีระยะใดระยะหนึ่งถูกทำลายไปจะเป็นยังไง อ่า อาจส่งผลทำให้ไม่เกิดวัฏจักรชีวิตของสัตว์ชนิดนั้น ซึ่งจะทำให้การเจริญเติบโตของสัตว์ไม่ครบวงจร และทำให้สัตว์ชนิดนั้นไม่สามารถออกลูกออกหลานได้ จึงเกิดการสูญพันธุ์ไปนะคะ โอเค จบแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบบทที่สองไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันในบทที่สามนะคะ หน่วยการเรียนรู้ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ